ค่ะคุณพี่เขาถามมาว่าบูชาน้ำเต้าเท่าไหร่คะเดี๋ยวหลังไมค์โทรหาอาจารย์เนาะ
เดี๋ยวหลังไมค์เดี๋ยวคุยกับอาจารย์อีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวขอเบอร์โทรนิดนึงนะครับ
อ่า ค่ะ
เดี๋ยวจะ ติดต่อกลับไปนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้หัวข้อนี้อาจารย์ว่าเป็นหัวข้อที่มันเป็นพื้นฐานแล้วมันเป็นอะไรที่เหมือนกับต้นทาง
ค่ะต่อ ค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเหมือนกับก่อนจะเข้าบ้านน่ะสิ่งแรกที่เจอควรจะเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อน
อ่า
นะครับถ้าเราเจอจะมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นทั้งเยอะแยะมากมายนะครับอ๋อวันนี้มีขนมไม่ใช่ขนมนะเขาเรียกว่าขนมชั้น
ค่ะ ก็ขนมแหละ
ขนมชั้นขนมชั้นไม่ใช่ขนมเธอนะก็คือเป็นขนมชั้นอ๋อขนมของฉัน
<laughs> ขนมของฉัน อยู่ในมือใครก็คือของฉันอะไรอย่างเงี้ย
แต่อาจารย์เพิ่งเคยเจอครั้งแรกเลยแล้วก็เคยได้ยินครั้งแรกเลยนะว่ามีรส
เนสกาแฟ
กับ กาแฟใช่ไหม
ค่ะเป็นกาแฟที่ไม่ใช่กาแฟสดนะอันนี้เป็นกาแฟเนสกาแฟต้องยอมรับคือ
อ๋อต้องนี้กาแฟ
ต้องเนสกาแฟนะคะจะค่อนข้างแตกต่าง
รสชาติเป็นยังไงอาจารย์ไม่รู้เลยนะแต่อาจารย์บอกได้เลยว่าอาจารย์ทานเนี่ยเป็นรส ใบเตย
ค่ะ
นะอาจจะเห็นชัดไม่ชัดไม่แน่ใจ
ไม่มีการใช้สีช่วยใดๆเป็นสีของใบเตยแทๆนะคะอันนี้ขอเน้นเป็นออร์แกนิกค่ะนะคะเป็นออร์แกนิกล้วนๆนะคะ
ใบเตยโดยตรงเลย้นะครับ ดีเลยดีเลย แล้วมีอีกอย่างหนึ่งนะรู้สึกเดี๋ยวอาจารย์จะแนะนำนิดนึงข้าวไรซ์เบอร์รี่
อ่า
นะครับเดี๋ยวอา จารย์ให้ดูนิดนึงนะครับพอดีลูกศิษย์อาจารย์
ค่ะ
จำหน่ายอยู่
มีสายเข้าอาจารย์คะนะคะ
มีสายเข้าเลยนะ
ขอเข้าเลยนะคะเชิญเลยค่ะแป๊บหนึ่งนะคะ
ครับ เข้าละ
มีสายเข้า เชิญค่ะสวัสดีค่ะ
ดีครับ
ฮัลโหลค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
อยู่จังหวัดไหนเอ่ย
อยู่กรุงเทพค่ะ
ครับ บ้านหันทางที่ไหนครับ
เป็นบ้านเช่าค่ะเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่เล็กๆอะค่ะ
บ้านเช่าอพาร์ตเมนต์เหรอที่ไหนพอทราบไหม
หันไปทางทิศใต้ค่ะประตูหันไปทางทิศใต้ค่ะ
ดีเลยประตูทิศใต้อยู่มากี่ปีแล้วครับ
อืม
อยู่มา3 ปีกว่าแล้วค่ะ
อ้าวคำถามแรกถามว่า
ตั้งหิ้งพระนะคะ
ครับ
ตรงประตูเปิดเข้ามาเลยอะค่ะแต่ว่านอนอะเอาหัวไปทางทิศตะวันออกแต่ทีนี้หิ้งพระน่ะมีตรงกับเท้าอะค่ะ
อ๋อเลยคืออย่างนี้ตรงกับเท้าคือหมายความว่าพระอยู่ข้างหน้าแต่เท้าเราอยู่ข้างหลังใช่ไหม
ไม่อยู่ข้างหลังอยู่ด้านข้างเลยค่ะพอเปิดประตูเข้ามาก็ เจอพระเลยแต่ทีนี้ พอหันซ้ายเข้าไปเนี่ยติดก็จะเป็น ที่นอนนะคะ
ก็เท่ากับพระอยู่ข้างหน้าเราอยู่ข้างหลังไงใช่เปล่า
ที่นอนของ ลูกชาย ฮะ
คือหมายความว่าพอเปิดประตูไปก็คือเจอพระแล้วก็ขยับ ถัดถอยหลังไปนิดนึงก็คือเรานอนอยู่ใช่หรือเปล่าก็คืออยู่ถัด
ลูกชายกับลูกสะใภ้นอนด้านหน้าค่ะ
ลูกอ๋อดันจริงๆแล้วเนี่ยคือแล้วคนอยู่ก็ประมาณสี่ท่านหรือเปล่า ก็เท่ากับมีนอนข้างหน้าอยู่ส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นองค์พระแล้วก็ถัดไปก็คือเรานอนใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่จะนอนส่วนหลังค่ะพ่อกับแม่จะนอนส่วนหลังแต่ประตูหลังนี่มัน
นอนส่วนหลัง
จะตรงกับหัวนอนพ่อแม่อะค่ะที่ออกตรงระเบียง
เรื่องหนึ่งนั่น เรื่องหนึ่ง นั่นเรื่องหนึ่ง อยู่ห้องก็ไม่ได้ใหญ่มากอยู่ถึง4 คนคือถามว่าโอเคไหมอาจารย์แนะนำนะถ้าถามว่าถูกหลักไหมมันได้อยู่แต่ถ้าเอาโดยแบบว่าให้เหมาะสมอาจารย์แนะนำว่าคนที่นอนข้างหน้าให้นอนกลางมุ้งนิดนึงนะครับแล้วก็นอนเรานอนข้างหลังลงตัวเลยถูกต้องดีเลย
ค่ะ อ๋อกลางมุ้งอยู่ค่ะอาจารย์
นะ เอากลางมุ้งอยู่จบเลยนะครับตอนเช้าก็เก็บคือปกติเลยถามว่าอยู่ที่เนี่ย
อืม
มัน ถามว่าดีไหมอาจารย์บอกดีนะพ่อหันทางทิศใต้อยู่มาก็ไม่เคยขัดสนเรื่องเงินนี่นาแต่เก็บไม่อยู่ใช่หรือเปล่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นี่ถือว่าโอเคเลยนะเดี๋ยวอาจารย์แจกน้ำเต้าเอาข้อที่2มีไหม
ไม่มีค่ะมีข้อเดียวค่ะอาจารย์
โอเคเดี๋ยวยังไงหลัง 4:30 เธอติดต่อกันมาอีกรอบนึงนะเดี๋ยวอาจารย์แจก
ค่ะ
ค่ะ
เต้าลูกเล็ก1ลูกนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวอาจารย์สรุปนะคือจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
ความหมายก็คือข้างหน้านอนแล้วก็ตรงกลางคือพระก็คือมีตู้มีแล้วก็
ค่ะ
พอเปิดประตูปั๊บก็เจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็พ่อแม่ก็ไปนอนห้องข้างหลัง
อ่า ค่ะมีสายเข้า
เนี่ยก็คือถูกต้องดีแต่ก็คือแก้ง่ายๆให้ความเหมาะสมคือข้างหน้านอนกลางมุ้งจบเลยแต่ถ้าข้างหลังนอนกลางมุ้งก็ยิ่งดีเหมือนกัน
ค่ะ อืม ค่ะ